ตายทั้งโคตรเลยนะอย่างเงี้ยนะ
ครับ
เอ้ยอนิจจาวตสังขาราเป็นชาวพุทธแต่ในสูติบัติแต่ว่าคำว่านับถือนับแล้วก็นับ1 2 3 4 5ถือแล้วก็ถือไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยกับการที่ว่าเอาปัจจุบัน สบายแต่อนาคตตายช่างมันเนี่ยมันหลักเข้าตำรานั้นเนี่ยนะ อนาคต สบายอนาคตปัจจุบันสบายอนาคตตายช่างมันเหมือนกันยาเสพติดเนี่ยพอเป็น รับเป็นผอ.วันแรกก็จับลายาได้1 ล้าน 2 ล้านเลยนะ ไอ้ผู้บัญชาการตำรวจคนใหม่เลยนะ
ครับ
นี่เขาเรียกชอบาเดอร์ไอ้ประเภททำแบบไอ้หมาไม่รับประทานทั้งนั้นน่ะ
พงษ์พัฒน์ <laughs> พงศพัฒน์พงษ์เจริญครับ
เอ้ยทำแบบหมาไม่รับประทาน ก็บอกอยู่เสมอว่าเราต้องใช้พระเดชกับพระคุณมันสมดุลในภาย1 เดือนในประกาศไปจะไม่ยกเลิกและจับได้แล้วก็จะใช้พระเดชคือก็ประหารกันจริงๆให้การจริงๆสิ่งเหล่านี้มันจึงจะราบคาบแต่กระทำอย่างนี้นะเอ้ยมันก็ไม่เหลืออะไรเหลืออย่างเดียวเหลือแต่ความไม่ดีเป็นศีลแล้วก็เป็นหนี้ร่วมขั้นขอฝากก็จะได้พอ
ครับนมัสการครับเป็นหนี้ร่วมกันก็คือ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็พยายามอย่าเป็นหนี้ใช่ไหมครับยุคนี้ไม่ว่ารัฐบาลจะเสนอโครงการอะไรมาก็ตามก็ต้อง เข้าใจสถานะของเราที่เป็นจริง
ความจริงถ้าจะจำนำราคาข้าวผมว่าแจกเงินเกษตรกรเลยดีกว่า
เพราะแสนกว่าล้านนี่พัฒนาชีวิตได้เลย
เพื่อจะได้ไม่ทำลายกระบวนการค้าข้าวอะไรซึ่งเขา อยู่ของเขาอยู่แล้วอันนี้เล่นเล่นไล่ทุบกันโอ้โหเละไปหมดเลยประเทศชิบหายหมดเลย
ครับ ครับ ครับ
ในวงการค้าข้าวนะ
ไม่ว่า ตลาดข้าวพัง สินค้าเกษตรกรต่างๆราคาผิดเพี้ยนไปหมดเลยครับ ที่ตัวที่เป็นตัวหลัก รัฐบาลมีคำสั่งจากคนแดนไกลบอกว่าจำนำข้าวต้องเดินต่อไม่มีหยุด
เอ้ยมันจะหยุดได้ยังไงเพราะว่ามันผลประโยชน์มันเป็นเนื้อเป็นหนังนี่ใช่ไหม
ครับ
หนึ่งวงการเคมีของประเทศซึ่งอุดหนุนพรรคการเมืองเขาอยู่ก็เดินต่อเป็นเนื้อเป็นหนัง
ครับ
ดินเสื่อมทรุดเคมีจะได้ใช้มากมากขึ้นยิ่งเกษตรกรมีตังก็ยิ่งซื้อเคมีมากขึ้นได้ เห็นภาพไหม
ครับ
ลงสีก็ได้นักการเมืองก็ได้เป็นก่อนเหมือนกันมันเอาอยู่แล้วไงมันจะไปเลิกได้ไง
แล้วไม่มีโอกาสที่จะแก้ไขหรือแก้กลับเลยใช่ไหมครับกับสภาพที่ทุกคนเห็นตรงกันว่า
แก้ไม่ได้วันนี้แก้จะต้องประกาศเป็น นโยบายเฉพาะหน้าเรื่องเกษตรกรเนี่ยนะแล้วก็จะระยะยาวจะยังไงจะฟื้นฟูดินอย่างไรจะเข้าสู่เส้นทางเกษตรอินทรีย์อย่างไรจะต้องแบ่งพื้นที่กันอย่างไรต้องโอ้โหทำเรื่องใหญ่ไม่ใช่ทำแค่นี้
ครับ
ทำแค่นี้ก็คือทุกปีจำนำข้าวทุกปีจำนำข้าวการพัฒนาวิจัยพันธุ์ก็ไม่เกิดอะไรการใช้เคมีก็จะหนักข้อต่อไปอะไรอะไรโอ้โหเละหมดประเทศ
สารพัดเลยสวัสดีครับ
ครับผม
เชิญครับ
แสดงความคิดเห็นนะครับ
ครับ
ไอ้เรื่องน้ำมันเนี่ย น้ำมันยังไม่ลงเลยราคาสินค้ามันขึ้นแล้วเนี่ย
นั่นน่ะสิครับ
ครับผม อยู่สแก้วแล้วแต่ค่าแรงมันยังได้เท่าเดิมแต่ ไม่ว่าเป็นน้ำมันไม่ว่าเป็นแก๊สเนี่ยมันขึ้นทุกบาททุกสตางค์แล้ว
เออ
แล้วบอกประชาชนไม่เดือดร้อนได้ยังไงอย่างเงี้ย
ไม่ขึ้นได้ยังไงความจริง ถูกอีก
ครับ
ถูกอีก
คำถามวันนี้คือประชาชนจะทำยังไงกับรัฐบาลและนักการเมืองแบบนี้
ก็ไล่
ก็
ไม่มีเหตุผลอื่นหรอ
คงจะเป็นอย่างนั้นนะ ครับก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ครับ
แต่ตอนนี้ไอ้เนี่ยถ้าจังหวัดบ้านผมเนี่ยรู้สึกว่าน้ำมันจะเริ่มเยอะแล้วนะ ไล่เอาอย่างนี้ไล่แต่อำเภอวัฒนาอารัญตาพยาโคกสูงเนี่ยครับ เยอะแล้วครับ ผมก็เริ่มได้ข้อมูลว่า ทีแรกผมก็ ไม่ค่อยอยากจะเชื่ออะไรแต่ตอนนี้ต้องยอมรับว่ามันรู้สึกว่าจะเป็นเรื่องจริง
ครับ
รู้สึกว่าจะเริ่มเจอวัฒนาสแก้วเนี่ยเริ่มมีนะฮะ
ครับ
สำรวจมานานแล้วตั้งแต่2514แล้วมั้ง ครับพรบปิโตรเลียม14เนี่ยเมื่อไหร่จะแก้สักที
โอ้ยมันจะแก้ยังไงถ้าสภาผู้แทนราษฎรสับปะรังเคอย่างนี้ยังอยู่เป็นไปไม่ได้
สงสัยครับต้อง
เป็นการเสนอโจทย์ซึ่ง
ตั้งธงไล่แล้วมั้ง
ตั้งธงไว้ตั้งธงไว้ได้
ถูกต้อง ตั้งตรงไม่ได้ถูกต้อง
ตั้งได้เป็นสมมติฐานว่ามีเรื่องอะไรที่น่าจะทำบ้างครับ
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง
ครับ
ครับ ต้องไล่อย่างเดียวแล้วเนาะ
ไล่ดิ
ครับ
ครับครับ
ก็เวลานี้มันไม่ไล่ได้ไงมันหน้าขนาดมันเหมาลำไปดูงานน่ะ
เอาเงินภาษีประชาชนไป
มันเหมาลำดูงานทั้งไอ้สภาผู้แทนทั้งไอ้รัฐบาลมันบ้าหรือเปล่าล่ะ
ทิ้งไปขว้าง
ถูกไหมประชาชนก็
สงสัยฮะ
ไปดูงานเพื่อพัฒนาประเทศประชาชนก็รับเหตุผลนี่อีกอ่ะ โอ้ยไปทีหนึ่ง7-8
ครับ
ล้าน7-8 ล้านไหวเหรอ ที่ผมจะพาพี่น้องประชาชนไปต้องจ่ายเองหมดทุกคนนะ
สง ครับ
ครับ
เอาแค่นี้แหละครับผม
ครับครับ
ขอบคุณครับ
ให้ไปอีกบ้าง
ครับ
ตั้งธงไว้เนอะ
คือนโยบายประชานิยมนี้จริงๆวันนี้ไม่ได้เจตนาจะให้มาถอดรหัส นโยบายประชานิยมแต่ว่า จริงๆแค่เอาประสบการณ์ของท่านในฐานะที่เคยเป็นรัฐมนตรี มองผ่าน
จริงๆนโยบายประชานิยมวันนี้ในการปฏิบัติเนี่ยเป็นการดูถูกประชาชน
ครับ
เอาประชาชนเป็นเหยื่อแล้วก็ติดสินบนประชาชนอย่างง่ายๆแต่เบื้องหลังการติดสินบนประชาชนก็คือการโกงกินอย่างมโหฬาร
ครับ
โดยโกงกิน100ติดสินบนประชาชนโดยโครงการประชานิยมแค่
ครับ
10แล้วนี่10ไม่ใช่เงินที่มันโกงกินเองด้วยนะมันเอาเงินภาษีประชาชนจ่ายประชาชนเองนั่นล่ะ
ครับ ซึ่งเป็นการจับเสือมือเปล่าเลยไม่ต้องลงทุนอะไรครับ
จับเสือมือเปล่า ก็ไม่ไอ้สไตล์มันจับเสือมือเปล่าจนขนาดเรียกวันเกิดที่ฮ่องกงมันยังให้คนอื่นจ่ายเลยโต๊ะหนึ่งตั้ง3 ล้านอ่ะมันจ่ายเองที่ไหนขนาดวันเกิดมันนะ คนที่ไปนั่งกินเนี่ยโต๊ะละ10 คนก็คนละ300,000อ่ะถึงได้3 ล้านอ่ะ
ครับ
แล้วจัดกันกี่โต๊ะแล้ววันนั้นอ่ะ
ทีนี้มิติของคนที่
20 โต๊ะแล้วไง 60 ล้านเอาไปเลยอ่ะคืนนั้นอ่ะ
ครับ มิติของคนที่ไม่เคยเสียสละเพื่อบ้านเมืองเลยแล้ววันหนึ่งไปบอกว่าจะต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยจะต่อสู้เพื่อเสียสละให้กับประชาชนจะกลับมารับใช้พี่น้องประชาชนเนี่ย
โกหกนะดิ
ครับ
โกหก มันจะเป็นจริงได้ยังไงล่ะไอ้คนที่มันไม่เคยฝึกการเสียสละมันเลยมันก็มามองแต่เรื่องที่กูจะได้อย่างเดียวเพราะใจมันไม่เคยคิดจะให้ไง
ครับ
ถ้าให้ต้องติดบุญคุณ
ครับ
ถึงจะยอมให้ ใช่ไหมมันถึงมีได้มีวันนี้เพราะพี่ไง
ครับ ครับ
ก็บอกอยู่แล้วแสดงว่ามันเป็นระบบเป็นหนี้บุญคุณกันน่ะ และจริงๆการเลื่อนยศเนี่ยเป็นหนี้บุญคุณไม่ได้
ครับ
เพราะเป็นข้าราชการให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเป็นหนี้บุญคุณนักการเมืองได้ไง <coughs> โทษที
เพราะฉะนั้นคนที่ไปยอมรับใช้ขนาดนี้ก็หวังว่าอนาคตออกไปแล้วอาจจะได้เป็นรัฐมนตรีเหมือนกับ
แน่นอน
ขนาดคนไม่มีราคายังได้เป็นรัฐมนตรีใช่ไหม
แน่นอนคนมีมลทินเนี่ย
ครับคนมีมลทินยังได้เป็นรัฐมนตรี งั้นการจะ
มีมลทินแปลว่ามีคดีติดตัว
ครับ
ไอ้ระบบประเทศไทยก็บ้าจริงๆนะผมดูแล้วคนมีคดีติดตัวก็ให้เป็นก่อนพอเป็นแล้วไอ้ที่ทำมาทั้งหมดไม่มีผลย้อนหลังมันก็กล้าเป็นหมดดิ แล้วกว่าจะพิจารณาแต่คดีอย่างคดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้ว10 ปี
ครับ
แทนที่จะ10 เดือน แล้วปล่อยให้พวกเหล่านี้เต้นนู่นเต้นนี่เป็นมีตำแหน่งนู่นแห่งโหนโอ้โหสั่งการโอ้โหได้ ระบบอะไรเนี่ย
ครับเพราะฉะนั้นจริงๆในแง่ของผล ที่เกิดขึ้นเป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนทุกท่านคงประจักษ์กับตัวเองอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่ได้มีการอธิบายหรือเพิ่มเติม ให้พี่น้องประชาชนเข้าใจเพื่อจะได้มีความชัดเจนว่าการดำเนินการอะไรหลังจากนี้ของพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของสิทธิ์ ไม่ได้ทำไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกในทางที่ไม่ดี แต่น่าจะเป็นเป้าหมายเดียวกันของคนไทยทุกคนที่ต้องทำก็คือ ทำให้ชาติอยู่รอดปลอดภัย
เอาแน่นอน
มั่นคง และมั่งคั่ง
เป็นหน้าที่นะ
ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จึงเป็นเมื่อเวลาที่เรายังเปลี่ยนแปลงไม่ได้จึงต้องมานั่งคุยกันให้ชัดในแต่ละประเด็นที่เกิดขึ้น
วันนี้ถ้าจะแสดงออกถึงความจงรักภักดีต้องเอาประเทศชาติอยู่รอดปลอดภัย
ครับ ซึ่งก็เป็นภาระของพี่น้องประชาชนทุกคนที่ต้องทำและถ้ามีเวลาในนโยบายประชานิยมทั้งหลายก็จะขออนุญาตเอามาสอบถามดึงประสบการณ์ท่านมาเพื่อวิเคราะห์ให้เห็นความจริงในแต่ละด้านต่อไปนะครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านนะครับ
โอเคครับ
ครับขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับขอบคุณสถานีที่ขยายเวลาให้กับรายการนะครับคิดว่าเราคงจะได้พบกันอีกกับความคิดความเห็นของท่านอดีตรัฐมนตรีชัยวัฒน์นะครับวันนี้ผมได้เลิกหมื่นนาและทีมงานช่อง 13 สยามไทยต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ